าเป็นทางพี่น้องเอ้ยเงินได้มาอึมานะพี่น้องที่บรรเลงปลูกต้นนั้นนะ ใบดินแหนมสาวๆนะพี่น้องนะพบก,กับมาพบก,กับบลแหนมคือเก่าพี่น้องเลยทั้งสองแหนมกระต่างแค่แน่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับมีนยังพี่น้องพาพี่ปรน้องไปเชียญหยาดนะพี่น้องนะเชียหญหยาสวนนี่ออกมาเชียหญหยาสวนนะเพราะว่าไลายมือได้บวชได้ออกมาสวนว่าหยาก็ขึ้นไลยแล้วไปเบิ่งน้ำกัดน,นะพี่น้องนะว่าหยามันขึ้นไล่สำได้ ตอนนี้บอเนี่กำลังออกไปนะ,ะอ,ออกจากบ้านไปภาษีขามหัวยตัวนี้นะไปบ้ำกันเลยพี่น้องอยู่ในสวนเด้อ นทามหัวจะวนีไปใครเปรียบแรกพี่น้อย่วของในงยางไป เ <c oughs> ส้นทางไปสวนของเฮาก็ถือว่าวใกล้เติบพี่น้องะว่าต้องใส่เวลานะประมาณชั่วโมงกว่าๆนสะองชัโมงระวังทางบานเนียมยอาจจะบ่ได้ท้ายนะเพราะว่าเส้นทางมันยากประมาณอยู่สีลักนี่แหละสวนบอลแ่น,นต้องขึ้นเขาลุ้นหวยนะเผื่อไปหอดจดถึงสวนนะ คนนี้กำลังย่างไปผ่านทงนาตัวนี้ทงนาของนองสายเพิ่นหรือกระอายเพิ่นเป็นทงนาของอ้ายเพิ่นเป็นน้องนาของสายเพิ่นนะกินผู้โตเถิดผู้นะกินผู้เถิดเป็นผู้ตัวนี้นะผู้มันจะไปหันเลย ขึ้นคอยตัวนี้นะขึ้นผูตัวนี้แหละขึ้นคอยผูตัวนี้แล้วเขาจะย่างไปตามหองนะหองหนาหน,น้อยๆตรงนี้ลงคอยตัวนี้แล้วย่างไปตามหองตัวนั้นย่นางกันไปเลย,ค,เลยค,คนเลยคิดคนละส่วนบางนีง ลุงคือเก้าพี่น้องเลยตามวิถีชีวิตของเขาด้อยนะพี่น้องนะวิถีชีวิตของเขากระตงังต้องอาศัยพื้นที่ป่าน,นี่แหละเป็นการทำมาหากินเลี้ยงสีบลงมาหอดห้องแล้วลงน้อยๆน,นะยังตามหวดดัวไปนี้แหละไป ภาพเป้นทางของเราเลยเอาลงหวยอนเ้ตัวส่วนบอแเนมนะพีนองมังง่ายนะพีนองนะ ขึ้นคอยตัวนี้นะจึงหอดสว่วนนะพี่น้องคอยตัวนี้กับประมาณร้อยเมตรพี่น้องเลยคอยขึ้นไปพี่น้องบอลน้ำก็มาหอดสว่วนเลยนะพี่น้องเยสว่วนก็ฮกเป็น6กพี่น้อง ตงนี้ยงขึ้น,นเบิร์เต็มเลยแงขึ้นเต็มเลยพี่น้องสิเหลวอยู่บ่อมันนี่นะเ้าคนเดียวนะ จะเป็นไฮนะพี่น้องไฮของน้องน้องเคยนะพี่น้องเลยแต่น้ำบออเบาวชะไห เงินได้มาอึมานะพี่น้องที่บานเน่นปลูกต้นนั้นนะใหญ่แล้วนเป็นหมาแล้วเด้เอนี่แต่งนี่จึงเลยงมายเลยพี่น,พน้องเ ตั้งกว่านี่นี่นีดองมาเขากำลับบงแนมนะมีเขาเพี้นพี่น้องเยนี่หานของเขาคือเจวนะอย่ามักเพ็ดเขานี่ดองแนมโฮมากนะพี่น้องนะ อันนี้มักแป้งมันเก็บมาจากสวนพี่น้องเจ้าหมกเห็ดเด้อพี่น้อง ของกินตามมีตามเกิดนะพี่น้องนะ có thêm muối phải không? เราเพล่เวลาสิบสองมงหิวแห้งเบียกแล้วยังมาแล้วนะยานไล่เยานเคนไล่เจ้ามังเพชรเจ้ามังเพชรรีได้ทีนะนี่ต้องเพชรก็มีประเด็กใช่าหมอก เวลาหิ่วเข่าเนี่ยขึ้นยังกระแทบเนาะขึ้นแก้วซื่อๆแต่แสบกับเข่ากระแทกแก้วกับเข่าอ้าวตอนนี้ก้าวขึนเข่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะ เพว่าได้บรรยากาศคักนะกินเข้มห่วยุูนะเขาค่นะอคนข้างจะเสียบเติบนะพี่น้องซื้อแต่เจลวกับเขาก็ากินเสียบอยู่ดอกเพราะว่ากินเข้ามาหนึ่งโมงย่างพี่น้้ยสิบสองโมงห้าสิบสี่นาที่็เริ่มกินเข้ามาหย่าไลลาีเขเลยลืมหดกินเขา่าซะกินเข้าบปรตรงวิลาเลยพี่น้องหลายพี่น้อง นี่แหละเป็นสาเหตุที่บปล่าแนมบ่ได้ลงคลิปมานะพี่น้องนะบ่ได้ลงคลิปการหากินนะเพราะว่าเบียกหลายมีเสียญานี่กันยังของซ้ำมือบนในจะริงแล้วทำเบิ่งเอาบิ๊ชีวิตคนบรรนุเอ็นซี่แหละทำเบ่เฮ็ดถืบ่ได้กินว่าเป่าแหนมก็บ่ได้เฮ็ดให้นะลุกเต้มัน่นแหละ,ะปีนีน้ำปีนะีราคามั่นกับต่้มนะพี่น้องนะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะพี่น้องนะแ้วเ,เนี่ยกบสิเกียมกับบ้านนะสำหรับมื้อนี้ก็สิเสียหยาเพียงเท่านี้นนะมื่ออื่นอาจจะมีอีพีซองพี่น้องมาเสียอีกบางทีอาจจะมีมกนจจมินเา้าอยู่นีแหละ